ไปต่อกันที่เรื่องของแชร์ลอตเตอรี่ครับที่เกริ่นเอาไว้ตอนต้นรายการนะครับ ปัญหานี้เกิดขึ้นที่จังหวัดเลยครับแล้วก็มีการดำเนินการกันมานะฮะล่าสุดทาง สำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินหรือว่าปปง.ก็มีมติครับให้อายัดทรัพย์ของคุณศรีสุขรุ่งวิสัยอดีตสมาชิกวุฒิสภาจังหวัดเลยขออภัยอดีตสมาชิกวุฒิสภาแบบสรรหาและเป็นเจ้าของบริษัทเทวาสิทธิ์นะครับในฐานที่ไปหลอกลวงประชาชนว่าบริษัทเทวาสิทธิ์ได้โควต้า สลากกินแบ่งของรัฐบาลแล้วก็เอาไปปล่อยต่อไปแชร์ทำเป็นรูปแบบของแชร์นะฮะสุดท้ายมันเกิดปัญหาขึ้นอาจจะติดขัดเรื่องของเงินก็เลยเรื่องมันก็แดงขึ้นมา
ค่ะ ค่ะ
ทำให้คนรู้ว่าอ้าวจริงๆแล้วเทวาสิทธิ์ไม่ได้มีสิทธิ์ที่จะได้รับโควต้าจากรัฐบาลนะครับ
ใช่ค่ะ
เรื่องนี้พันตำรวจเอกศรีหนาถ ประยูรรัตน์เลขาธิการปปง.บอกว่าที่ประชุมคณะกรรมการธุรกรรมในวันนี้ครับมีมติอายัดทรัพย์สินจากการฉ้อโกงประชาชนกรณีแชร์ลอตเตอรี่กว่า100รายการรวมเป็นเงินแล้วกว่า300ล้านบาท
อืมค่ะ
คดีนี้ก็สืบเนื่องมาจากสหกรณ์ออมทรัพย์ครูจังหวัดเลยสหกรณ์ ออมทรัพย์ที่เกี่ยวข้องนะครับก็ไปร้องเรียนว่าถูกบริษัทเทวาสิทธิ์พิคเนตจำกัดโดยคุณศรีสุขรุ่งวิสัยอดีตสมาชิกวุฒิสภาแบบสรรหา นำเงินของสหกรณ์ไปใช้ในกิจการค้าขายสลากกินแบ่งรัฐบาลและสลากพิเศษการกุศลเพื่อแสวงหาผลประโยชน์โดยมิชอบถือว่าเป็นการทุจริตขายสลากเกินราคาจากการตรวจสอบก็พบนะครับว่าเทวาสิทธิ์ไม่ใช่คู่สัญญาของรัฐบาลจริงๆไม่ได้มีสิทธิ์ที่จะไปรับโควต้าจากสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
ค่ะไม่มีสิทธิ์แต่ก็ไปอ้างแบบนั้นว่าตนเองมีแล้วก็ไปหลอกทำสัญญาซื้อขายกับสลากสหกรณ์ต่างๆอีกต่างหากคุณนัทคะมี 3สหกรณ์ด้วยกันก็คือสหกรณ์ออมทรัพย์ครูกรมสามัญศึกษาจังหวัดเลยจำกัด3สัญญา
ไปอ้างว่ามีสิทธิ์ กับ
25,000 เล่มมีสหกรณ์ออมทรัพย์ครูเลยจำกัด 20,000 เล่มและสหกรณ์การเกษตรวังสะพุงจำกัดอีก 5,000 เล่มนะคะด้านเลขาธิการปปง.บอกว่าหลังบริษัทเทวสิทธิ์ขาดสภาพคล่องทางการเงินก็เชิญชวนประชาชนให้มาร่วมลงทุนซื้อสลากมาขายอ้างว่ามีโควต้าสลากเหลือเยอะมีผลตอบแทนสูงให้ถึงฉบับละ10 บาทซึ่งทำให้มีผู้หลงเชื่อโดยมากนะคะสหกรณ์เหล่านี้ไม่เคยได้รับสลากเลยก็หลังจากที่ทำสัญญาไปแล้วแต่อ้าวปรากฏสลากมาไม่ถึงมือพฤติกรรมนี้ก็เป็นการเข้าข่ายฉ้อโกงประชาชนแล้วก็มีมูลฐานความผิดตามกฎหมายฟอกเงินค่ะสำหรับทรัพย์สินของบริษัทเทวาสิทธิ์พิคเนตกับนายศรีสุขและพวกที่ถูกอายัดทรัพย์ไว้นะคะมีถึง100รายการอย่างเช่นโฉนดที่ดินอยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์โฉนดที่ดินที่จังหวัดสมุทรปราการมีอาคารชุดไดมอนด์แถวรัชดาห้วยขวางรวมมูลค่า300กว่าล้านบาทนี่แหละค่ะ
กับ อธิบายง่ายแบบนี้ฮะคือเทวสิทธิ์เขาไปบอกว่าเขาได้รับโควต้า จากสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลสมมุติว่าได้ต้นทุนมาสัก60 บาท
ค่ะ
ไปหลอกขายต่อกับบรรดาสหกรณ์บอกว่าเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณอยากจะได้ผลตอบแทนดีเอาเงินมาลงทุนไหมแล้วคุณอยู่เฉยๆนะเดี๋ยวเขาไปปล่อยต่อให้เอง
ค่ะ
แล้วกินส่วนต่างแบ่งกันสมมุติว่ารับมาที่คู่ละ60 บาท ก็บอกว่าเอาเงินมาลงแล้วกันใช้เงินเท่านู้นเท่านี้และเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเทวาสิทธิ์เขาจัดการเองเอาไปปล่อยต่อให้กับรายย่อย
ค่ะ
ขายต่อรายย่อย70 บาทเอามีส่วนต่าง10 บาทนี่10 บาทนี้เอามาแบ่งกันสหกรณ์ไป5
เยอะนะ10 บาทค่ะ
บาทผมเอามา5 บาทแบบนี้นะสุดท้ายมันเป็นการรูปแบบของการหมุนวนเพราะว่าเทวาสิทธิ์ไม่มีโควต้าจริงๆ
เอา
ก็ไปเอาเงินจากสหกรณ์ที่2มาโปะสหกรณ์ที่1เอาเงินสหกรณ์ที่3มาโปะสหกรณ์ที่2
แชร์ลูกโซ่เลยชัด
พอเสร็จปุ๊บเกิดปัญหาขึ้น
ๆค่ะ
สะดุดเงินมันหมุนมาไม่ทันก็เลยกลายเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมา
นี่แหละค่ะ ก็จุดจบของแชร์ลูกโซ่จะต้องเป็นแบบนี้นะคะแล้วก็ถูกดำเนินคดีกันไป